ตื่นแต่เช้าก็โทรมาจนเธอเป็นเหมือนนาฬิกาที่คอยปลุก พอตกบ่ายสองก็โทรมาดูหนังเรื่องไหนก็ยังมาเล่าให้ฟัง ฉันก็รับสายฉันก็คุยไป
สวัสดีครับทักทายชาว gmember ทุกคนครับ สวัสดีนะครับ ผมอ๊อฟ ศุภณัฐครับ และตอนนี้นะครับอ๊อฟก็อยู่ในบรรยากาศนะครับสำหรับการทำบุญครับ ก็เป็นจิตอาสาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับผมของมูลนิธิรามาธิบดีนะครับ ก็เพื่อที่จะมาขายเสื้อ แล้วนอกจากเสื้อในวันนี้ก็จะมีขายคอลเลกชันต่างๆ อย่างเช่นกระเป๋าในรูปแบบลักษณะต่างๆนะครับ แบบกระเป๋าหิ้วกระเป๋าสะพาย หรือว่าใส่เครื่องสำอาง หรือไม่จะเป็นกระเป๋าใส่กล่องดินสอปากกาอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วมีหมอนด้วยเท่ๆทั้งนั้นเลย ซึ่งในราคาที่ไม่แพงครับ ก็พร้อมให้ทุกคนมาทำบุญกันได้แล้ว เพราะว่าการทำบุญครั้งนี้นะครับ เราเอาไปร่วมกับโครงการสร้างปลูกถ่ายอวัยวะครับ ซึ่งการปลูกถ่ายอวัยวะเนี่ยเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟมากนะครับ แล้วก็สำคัญมากๆด้วย ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายไต ปลูกถ่าย ตับนะครับ หรือว่าจะเป็นสเต็มเซลล์ต่างๆนะครับ ก็ก็แสดงความยินดีกับผู้ป่วยทุกคนด้วยแล้วกันที่วันนี้นะครับ เราได้มีการขายเสื้อครับผม แล้วก็มีผู้ใจบุญมากมายจริงๆครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว gmember นะคะ กิ่งเหมือนแพรนะคะ ก็วันนี้เนี่ยกิ่งอยู่ในงานรวมพลังจิตอาสาครั้งที่ สอง แล้วนะคะ ก็วันนี้กิ่งมากับพี่ Aof Supanat ด้วยนะคะ เราก็มาทำบุญกันร่วมกับแฟนคลับนะคะ แล้วก็ผู้ใจบุญที่อยู่แถวๆนี้ทั้งหมดเลยนะคะ เพราะว่าเรามาขายเสื้อกันนะคะ ก็เสื้อนี้เนี่ยนะคะ ก็อย่างที่กิ่งใส่อยู่เลยนะคะ บอกว่าคำว่าให้ไม่สิ้นสุดนะคะ ก็เสื้อนี้เนี่ยเอ่อเป็นเขาเรียกว่าร่วมทำบุญกับมูลนิธิรามานะคะ เพื่อที่จะเอารายได้เนี่ยไปช่วยเหลือนะคะปลูกเอ่อสำหรับการปลูกถ่ายอวัยวะนะคะ ก็ที่ ศูนย์การแพทย์สิริกิติ์นั่นเองนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยขอบคุณมากๆเลยนะคะ มีทั้งแฟนคลับของทั้งกิ่งแล้วก็ของพี่อ๊อฟด้วย แล้วก็ผู้ใจบุญผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะคะ มาร่วมอุดหนุนกันเยอะมาก แล้วก็อยากเชิญชวนนะคะว่าเออนอกจากวันนี้แล้วเนี่ยยังจะมีไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง ด้วยนะคะ ยังไงก็มาอุดหนุนกันได้ที่พารากอนที่นี่นะคะ มีทั้งเสื้อแล้วก็กระเป๋าด้วยนะคะ ยังไงก็มากันเยอะๆนะคะ
ส่วนฉันถ้าเธอไม่โทรมาก็ต้องเหงาไป ถ้าไม่ให้คิดถึงเธอจะคิดถึงใคร ก็บอกเลย พรุ่งนี้ถ้าเธอนั้นกล้าพออยากฟังคำนั้นนะฉันจะรอให้เธอนั้นโทรมาให้โทรมาได้ทุกเวลาฉันรออยู่ และเธอก็รู้ว่าเต็มใจช่วยบอกกับฉันมาไวๆคิดยังไงกับฉัน ก็คงจะรับสายและคงจะคุยกันชั่วโมงกว่า จะคุยกับเธอทุกเวลา